นั่งรถไฟ KIHA 183 รถไฟญี่ปุ่นสุดคลาสสิกครั้งแรก กับเส้นทาง Splash Journey กรุงเทพหัวหิน เดินทางสู่สวนน้ำวานานาวา
สวัสดีค่ะ Travel 360 ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่สถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่หัวหินกันด้วยขบวนรถไฟคีฮะนะคะ เป็นขบวนรถไฟที่พิเศษแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรใหม่ ๆ ล่าสุดที่น่าตื่นเต้นมากๆ ข้างในรถไฟขบวนคีฮะนะคะ จะมีบรรยากาศเป็นยังไงบ้างตามไปดูกันได้เลยค่ะ
เปิดเส้นทางท่องเที่ยวโดยกลุ่มบริษัทพราวกับ KIHA 183 Splash Journey รถไฟญี่ปุ่นสุดคลาสสิก จากดินแดนอาทิตย์อุทัย สู่ภารกิจใหม่กรุงเทพหัวหิน ที่ให้บริการทุกสุดสัปดาห์ตลอดเดือนตุลาคม ใครจะไปคิดว่ารถไฟที่เคยโลดแล่นอยู่ที่ฮอกไกโด จะเข้ากับดินแดนชายทะเลที่มีมนต์ขลังได้ขนาดนี้ สมกับคำนิยามว่าหัวหินมาได้ไม่มีเบื่อ ซึ่งการมาเที่ยวครั้งนี้เป็นหนึ่งทางเลือกการท่องเที่ยวหัวหิน ด้วยขบวนรถไฟญี่ปุ่นสุดคลาสสิกที่ไม่ได้แค่พาคนเดินทาง แต่สร้างอีกหนึ่งตำนานบทใหม่ที่เติมเต็มความสุขในวันหยุดที่ทั้งแปลกใหม่ คุ้มค่า และเหมาะกับทุกเจเนอเรชันในครอบครัวหรือแก๊งเพื่อน ทริปนี้ขอประเดิมด้วยภาพบรรยากาศด้านในของรถไฟ KIHA 183 ที่อบอุ่นในสไตล์ญี่ปุ่น พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน พาให้ทั้งผู้ใหญ่และเด็กตื่นเต้นกันตั้งแต่ก้าวแรกที่ขึ้นขบวน โดยเฉพาะกิจกรรมบนขบวนที่ทีมงานพราวจัดเต็ม ทั้งกิจกรรมโบโซลูกโป่งดัด ดนตรีแจ๊ส และเซตเบนโตะญี่ปุ่นที่จัดมาอย่างใส่ใจ ซึ่งทริปนี้เราได้พูดคุยกับคุณสุวัฒน์ ลิปตพัลลภเกี่ยวกับความพิเศษของรถไฟ KIHA 183 นี้อีกด้วยค่ะ
รถไฟคีฮะเนี่ยมันก็เป็นรถไฟที่มี facility นะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกโครงสร้างของรถไฟเนี่ยก็ถือว่าปลอดภัย นะครับแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ นะครับการรถไฟเขามันก็มาปรับปรุง ฉะนั้นมาตรฐานต่างๆเนี่ยถือว่าเหมือนกับเรานั่งรถเหมือนกับเราไปญี่ปุ่นนะเหมือนนั่งรถไฟในญี่ปุ่นหรือนั่งรถไฟในยุโรปอะนะครับ เพียงแต่ว่าจำนวนโบกี้ที่ได้มาเนี่ย มันยังไม่ใช่เป็นรถไฟเปิดที่ว่าทุกคนนั่งด้วยค่าโดยสารปกติด้วยเส้นทางปกติด้วยเวลาปกติยังเป็นรถไฟกึ่งขบวนพิเศษอยู่ นะครับแต่ว่าได้รับความนิยมสูงมาก
คนคะตอนนี้นะคะเรามาถึงที่สถานีหนองแกกันแล้วค่ะ ซึ่งขบวนรถไฟคีฮานะคะเขาจะมาจอดที่สถานีนี้นะคะ เราเนี่ยออกเดินทางจากหัวลำโพงนะคะ ที่กรุงเทพเนี่ยประมาณ 10 โมง ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณบ่าย2โมงครึ่งนะคะ ซึ่งถือว่าใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงได้นะคะ ก็คือถือว่าเร็วมากๆเลยค่ะ ขบวนนี้นะคะต้องบอกเลยว่านั่งสบายนะคะ สะดวกรวดเร็วสำหรับเส้นทางการท่องเที่ยวทริปนี้นะคะ เราจะไปพักกันที่โรงแรม Holiday Inn วานานาวาหัวหินนะคะ ซึ่งรถไฟ KIHA คันนี้ของเรานะคะ พามาแบบสะดวกมากๆ จอดลงตรงนี้เลยค่ะ ตรงสถานีหนองแก ซึ่งอยู่ข้างๆกับโรงแรม Holiday Inn วานานาวาเลยค่ะ รายละเอียดต่างๆในแพ็กเกจนะคะ เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ในคลิปนี้นะคะ
โดยจุดมุ่งหมายปลายทางนักท่องเที่ยวทุกท่านจะได้รับการดูแลอย่างดี มีรถรับส่งฟรีถึง 2 โรงแรมพันธมิตรของกลุ่มพาว ทั้ง Intercontinental หัวหินรีสอร์ทและ Holiday Inn วานานาวาหัวหิน สำหรับการเดินทางของเราครั้งนี้ด้วยรถไฟ KIHA 183 Splash Journey รวมอยู่ในแพ็กเกจ KIHA Discovery and Splash ที่ต่อยอดความสำเร็จจากขบวนรถไฟวานาเอ็กซ์เพรสซึ่งเข้าพักที่โรงแรม Holiday Inn วานานาวาหัวหิน ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่ตั๋วรถไฟ ห้องพัก กิจกรรมท้องถิ่น และสิทธิ์การเข้าใช้สวนน้ำตลอดการเข้าพัก ไปจนถึงบรรยากาศหรูหราหรืออบอุ่นแบบครอบครัว ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวเลยค่ะ